สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินนะครับบอกเลยว่ามีข่าวด่วนข่าวด่วนหลายๆคนนะครับคาดการผิดพลาด เลยสำหรับการเปิดตัวศิลปินนะครับล่าสุดนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์บอสโจเฮียหน่อยนะครับสองผู้บริหารสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่แยกตัวออกออกมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้เปิดตัวศิลปินแบบช็อกช็อกเหมือนกันนะครับแอดมินก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าศิลปินคนนี้จะมาขึ้นสาวน้อยลำเพลินโชว์แต่เมื่อเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ด้วยเหตุผลการตัดสินใจแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับกับโปรเจกต์ที่ผู้บริหารอย่างเฮียหน่อยบอสโจวางไว้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดศิลปินในวงการหมอลำพอสมควรกับโปรเจกต์อะไรต่างๆที่ วางไว้ ส่วนศิลปินที่มานั่นก็คือไม่ใช่ใครนะครับนั่นก็คือดาวร้ายท๊อปธนาชัยจากระเบียบวาทศิลป์ที่ลงจากระเบียบนี้ก็ช็อกแล้วนะครับแล้วมาขึ้นสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกนี่แม่ก็ช็อกอีกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปฟังเหตุผลอะไรต่างๆนะครับ
คือน้องเขามีความสามารถ
มากมาก
ครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแม่เหล็กของสาวน้อยลำเพลินโชว์
อ่า อ่า
ครับที่เอ้ยซื้อไปแฟนเพลงแฟนหมอลำในหูจักก็แล้วกัน
เรียกว่า
ครับ
ใช้คำว่าเจ้าภาพที่จองไว้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอน
ครับว่า
เออ
ครูทีเคยเคยเคยเห็นฝีมือน้องไหม
การันตี เคยเคยเห็นฝีมือค่ะ
เคยร่วมงานไหมเคยเห็น
เคยร่วมงาน
เป็นไงฮะ
อ่า
อ๋อ
บอกศักยภาพหน่อยครับ
ก็ เออก็เป็นเพชรเพชรเป็นงามเม็ดหนึ่งของวงการอ่ะ
นี
อื่
เจ้าภาพเจ้าภาพดีใจได้เลย
ม
อ่
อ่า
โอ
า
อย่าบอกว่าสบายใจได้เลยต้องบอกว่า
้
อ่าดีใจได้เลยใช่ไหมครับ
ดีใจได้เลยอ่า
แล้วตอนนี้
ครบด้วยนะ ครบ
ครบครบเครื่อง
ครบเครื่อง
ครบเครื่อง
อ๋อแล้วก็บอกไว้ก่อนว่าประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานไม่ผิดหวังแท้แน่นอนกล้องสับสลิปไปที่คนนี้นะครับ
สับไปเลยครับเออ
ผ่าน
ยังไม่สับไปฮะ <laughs> รอก่อนนะ ตอนนั้นว่าไกลมากตั้งแต่บอสมาบริหารโอเค
ว้าวศิลปินคนนี้คือคุณท๊อปธนาชัย
อาชัยเย้
แล้วก็อยู่ข้างๆครับจะเป็นน้องก้อยชลิน
เยี้
นี่ย้อนไปอีกปีครับ
ห้าปีครับ
อ่า
อืม ก็จะอยู่กับเราไปสักสิบยี่สิบปีอะ ตั้งเป้าไว้
แล้วคิดอย่างไรหรือมีแรงบันดาลใจอะไรไงถึงจะมารวมสืบสานลำเพื่อน
เออ
คือท็อปเป็นเว้าตรงๆนี่จิตใจของท็อปมันเป็นจิตวิญญาณความเป็นหมอลำเป็นศิลปินอยู่แล้ว มันมีหลายอย่างที่ยังคิดว่าอะไรที่ตัวเองยังไม่เคยลอง
อืม
อะไรที่ตัวเองยังไม่เคยลองทำถ้าการที่เฮาสิเป็นศิลปินหรือว่าหมอลำเอื้อนคำว่าหมอลำได้เต็มตัวมันต้องได้ทุกอย่างในความเป็นหมอลำ
อืม มันต้องไปต่อได้อีกมาเชื่อจะเอาไปต่อได้อีก
ต้องไปต่อ ก็เลยคิดว่าย่านเจ้าของอายุหลายไปหนาแล้วมันสิ จังไดน้อไปแบบใดน้อก็เลยก็เลยอยากลองอะครับอยากลองมาหลากหลากหลายรูปแบบว่ามันสิเป็นแบบใด
อืม สุดยอด
พระสุทนเจ้าฟ้ามาคิดทำบาลังการ จับปากกามาเขียนสารผ่านลงให้ผ่านเป่า ว่าโอ้น้องสานีเขียนจากบิดาเท้าพิกิตบาลูกชายเอ พอ เดี๋ยวนี้พาว่าใครอิจิตให้แม่นแต่งงาน
อืม
ตอนนี้ผมมาลาทานอาการป่วยดอกสวยหลาย หากลูกชายบ่ลืมคุณจึงเถิดทูลบิดาไว้ มาสมดูอาการไข้ลมหายใจบ่เก่าทาคันมาไว้จังสิพ่อคันมาสา แม่นบ่เห็นก็มีเวรเอ้ยปล่อย ละนะ
อื
โอ้
ม
ครบ
เขาเอิ้นว่ามวยไงมวยไงบาไปจังไดมันก็น้องคู่เนาะ
อืม
ค่ะ
เออ
เออ
ว่ามันจะมวนแหม
เออ
เออ
นี่คือความเป็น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 มืออาชีพหรือความเป็นเป็นชั่วโมงบินสูง
อืม
ประสบการณ์
นี่
เยอะด้วย
ประสบการณ์
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ ดาวร้ายนะครับท๊อปธนาชัยที่ฉายาดาวร้ายเสียงสะกิดใจท๊อปธนาชัยจากระเบียบวาทศิลป์นะครับโลดแล่นในวงการหมอลำนี้มาสิบกว่าปีนะครับสำหรับท๊อปธนาชัยก็ถือว่าเป็นบุคลากรทางด้านวงการหมอลำที่ ถือว่าเป็นหลักๆนะครับถือว่าเป็นแนวหน้าของวงการหมอลำก็ยินดีกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับที่ได้ศิลปินเบอร์ต้นๆนะครับมาสร้าง สีสันนะครับมาสืบสานลำเพลินซึ่ง ท๊อปก็บอกว่าอยากที่จะลองนะครับเพราะว่าลำขอนแก่นลำอะไรมาทุกทางแล้วดังนั้นอยากที่จะมาหาประสบการณ์อยากที่จะมาลองในเวทีลำเพลินนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับท๊อปธนาชัยสู่บ้านแพงนะครับถือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของลำเพลินอยู่แล้วลำเพลินมหาสารคามนะครับถ้าพูดถึงลำเพลินนั้นก็คือมหาสารคามแล้วก็ ต้องยกให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงและนี่คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่เข้ามาบริหารงานโดย เฮียหน่อยนะครับแล้วก็บอสโจจับมือกันสร้างสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็จะเป็นปีแรกด้วยสำหรับฤดูกาลหน้าดังนั้นก็ฝากทุกคนรอติดตามนะครับศิลปินใหม่ๆจะเสริมเข้ามาอีกเยอะนะครับแอดมินเดาไว้แล้วแหละว่าใครจะเปิดตัวนะครับ อย่างที่เห็นก็คือน่าจะเป็นฟอร์สหรือว่าน่าจะเป็นเจ๋งเป้งนะครับที่ตามเข้ามาในสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็อาจจะมีไดมอนด์ด้วยอันนี้ก็ต้องรอติดตามรับรองว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จะเป็นวงที่ขนาดเล็กกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่บอสโจกับเฮียหน่อยเคยวางไว้ราคาจ้างไม่เกินเริ่มต้นที่ สองแสนห้าหมื่น ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าไม่ปรับเปลี่ยนราคาแต่ก่อนที่จะตั้งวงนี้บอสโจเฮียหน่อยเคยบอกว่าจะเริ่มต้นที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับก็เป็นราคาที่แตะต้องได้เป็นราคาที่บอกเลยว่าเจ้าภาพนี่ได้ยินแล้วโอ้โหน่าสนใจนะครับ